สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาทดลองโมดูลตัวนี้อีกรอบนะครับ ก็คือโมดูล PZEM ศูนย์หนึ่งหก นะครับ การทดลองที่แล้วนะครับ ผมได้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการแสดงผลนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้โมดูลเขาเรียกว่า NodeMCU นะครับ มาติดต่อคุยกับตัววัดพลังงานเพื่อที่จะอ่านค่าต่างๆออกมานะครับ แสดงผลผ่าน Serial Port นะครับก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครจะเอาไปประยุกต์ใช้งานอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับจากตัวอย่างนี้นะครับโอเควงจรนะครับก็จะมีตัวแปลงตัวหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า ที ที แอล to RS สี่แปดห้า นะครับ เราจะต้องต่อขาเข้ากับตัว NodeMCU นะครับ เพื่อที่จะแปลงไปคุยกับ PZEM ศูนย์หนึ่งหก นะครับ เดี๋ยวการต่อวงจรละเอียด เดี๋ยวผมจะบอกในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแรงดันนะครับ แรงดันผมทำเป็นปลั๊กปลั๊กไฟแรงดัน เพื่อที่จะเสียบเข้ากับปลั๊กนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ซี ที นะครับ ซี ที ผมจะคล้องกับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับ ไปเสียบเพื่อที่จะมาวัดโหลดที่ใช้กับบล็อกตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กไฟเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีไฟมาเลี้ยงตัวโมดูลแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะวัดโหลดนะครับของของปลั๊กสี่ตัวนี้นะครับ NodeMCU นะครับ เดี๋ยวจะไปดูโปรแกรมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวงจรละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ออกจาก NodeMCU นะครับ จะมี สี่ ขานะครับ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี เจ็ด ดี แปด นะครับ เข้าไปที่ตัวแปลงสัญญาณจาก ที ที แอล เป็น RS สี่แปดห้า นะครับ หลังจากนั้นก็มีสาย สอง เส้นนะครับ A กับ B ไปเข้าตัวโมดูล PZEM ศูนย์หนึ่งหก นะครับ ออกจาก PZEM ศูนย์หนึ่งหก เป็น ซี ที สอง ขั้วล่าง แล้วก็เป็นแรงดัน สอง ขั้วบนนะครับ ในการทดลองนี้ผมก็จะทดลองวัดโหลดที่ใช้กับปลั๊กไฟตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค มาดูตัวโปรแกรมกันนะครับ เดี๋ยวซูมเข้ามานิดนึง โอเค ก็จะมีการ include ไฟล์ header ต่างๆ เข้ามานะครับ ในที่นี้ผมก็ใช้เป็นซอฟต์แวร์ Serial นะครับ เพราะว่าผมจะแสดงผลผ่าน Serial Monitor นะครับ ถ้าเกิดใช้ Serial เดียวกันไปคุยกับตัวมิเตอร์นะครับ มันก็จะชนกันนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นซอฟต์แวร์ Serial นะครับ โดยใช้ขา ดี หนึ่ง กับ ดี สอง นะครับ เป็นตัวคุยกับมิเตอร์นะครับกำหนด address ของตัวมิเตอร์นะครับ เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ กำหนดค่าตัวแปรต่างๆ เพื่อที่จะรับค่าจากมิเตอร์นะครับ ในการทดลองนี้ผมก็ใช้เขาเรียกว่า เอ็น ที พี Server นะครับ มาจับเวลาแล้วก็ให้มาแสดงผลนะครับ ผมก็จะ include ตัว time เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ เอส เอส ไอ ดี แล้วก็ password นะครับ ตั้งค่าต่างๆ ตามนี้นะครับ ในตัว Setup ก็จะมีตั้งค่า Wi-Fi ต่างๆ ตั้งค่า Time Zone อะไรพวกนี้นะครับ ตั้งค่า output ของตัวที่จะไปคุยกับ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ มาดูใน loop นะครับ ใน loop ผมก็จะดึงเวลานะครับ ตลอดทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ แล้วก็แสดงเวลานะครับ เป็นชั่วโมงนาที แล้วก็วินาทีนะครับ มี if นะครับ ก็คือถ้าถ้าเกิดวินาทีน้อยกว่าหนึ่งหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ ให้ให้ print แสดงผลค่า power นะครับ ค่า voltage current energy แล้วก็แปลงเป็นหน่วยนะครับ ก็คือเอาค่า energy มาหารพันนะครับ ก็จะเป็นหน่วยการใช้ไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการอ่านค่าของตัวมิเตอร์นะครับ ที่ NodeMCU จะคุยกับตัวมิเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอัปโหลดแล้วนะครับ อัปโหลดลงตัว NodeMCU นะครับ แล้วก็มาดูค่ากันนะครับรอสักครู่อ่าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูค่าผ่าน Serial Monitor นะครับอ่า Connect Wi-Fi ได้ ไอ พี มานะครับ ตรงนี้พอดี สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะครับ ก็คงต้องรอจนถึงเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่แรกก็คือให้วินาทีนะครับ น้อยกว่า หรือเท่ากับหนึ่งก่อนนะครับ มันถึงจะแสดงค่า ซึ่งในขณะนี้นะครับ ผมก็จะเสียบโหลดเข้าไปนะครับ ก็คือมีโหลดหลอดไฟสปอตไลท์ สิบ วัตต์นะครับ แอล อี ดี สิบ วัตต์ แล้วก็มีเตารีดหนึ่งตัวนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอดูว่ากระแสมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับอ่ามาแล้ว ตอนนี้ สี่จุดสองหนึ่ง แอมป์นะครับ Energy นี่ก็คือ Energy ที่มันค้างอยู่นะครับ Energy ที่ค้างอยู่ที่ผมได้ครับทำการทดลองมานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ reset Energy นี้นะครับ คือให้มันเป็นศูนย์แต่แรกเราก็มา uncomment ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ reset energy นะครับ เดี๋ยวลอง reset เลยก็ได้ reset energy นะครับ นี้ปิดไปก่อน อัปโหลดลงอีกทีหนึ่งนะครับอ่า อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้งานจริงนะครับ เราก็แค่เราต้องรีเซ็ตเฉพาะครั้งแรกนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็คอมเมนต์บรรทัดนี้แล้วก็อัปโหลดเข้าไปในตัว NodeMCU อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อย่างนี้ครับ พอรีเซ็ตเสร็จแล้วผมก็จะอัปโหลดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองดูค่าของ Serial Monitor ได้ ไอ พี มาแล้วนะครับ รอจนถึงวินาทีที่หนึ่งนะครับ มันก็จะแสดงค่าครั้งหนึ่ง สรุปง่ายๆก็คือตัวโค้ดโปรแกรมของผมนะครับ ผมต้องการให้มันแสดงค่าทุกๆหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับ รอ รอจนถึงหนึ่งนาที ตอนนี้ผมก็เสียบเตารีด แล้วก็เสียบสปอตไลท์สิบวัตต์นะครับ แอล อี ดี สิบวัตต์เข้าไปแล้วนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ power เจ็ด อ๋อ ตอนนี้คือมันวัดแค่ของตัวไฟ เพราะว่าเตารีดมันตัดนะครับ โอเค ก็เป็นความรู้เพิ่มขึ้นของผมอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเตารีดมันตัด กระแสตรงนี้ก็เลยไม่ขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยครับ ปกติมันจะประมาณ สามสี่ แอมป์นะครับ ตอนเตารีดทำงาน ก็โอเคนะครับ ถือว่าการทดลองนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตัว source code ผมจะวางไว้ วางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปของ YouTube นี้นะครับ พอดีผมมีลืมเคย เคยทำบล็อกไว้นะครับ นึก เพิ่งนึกออกว่าเคยมีบล็อกอยู่ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในบล็อกนี้ แล้วก็ลงลิงก์ดาวน์โหลดโค้ดในบล็อกนี้นะครับ ให้นะครับ แล้วผมจะเอาลิงก์ของบล็อกการทำงานตัวนี้นะครับ เอาไปวางไว้ที่ใต้คลิป YouTube นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ